สารออกฤทธิ์ตัวอื่นเช่นอย่างกรณีเทอร์ปีน ที่เราว่ากันอยู่เนี่ยเพราะมันจะมีฤทธิ์ทาง volatile volatile solvent volatile เขาเรียก volatile compound ทำให้เวลาเอาไปใช้ในรูปแบบที่เหมาะสมเนี่ยไม่ทำให้เราผ่อนคลายเคลิบเคลิ้มหรือว่าเอ่อไม่ถึงกับเมานะหมายถึงว่าผ่อนคลายทำให้ทำให้ เอ่อระงับสติอารมณ์อะไรได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีผลทางด้านเอ่อเชิง
ครับ
aromatherapy therapy มากขึ้นนะครับครับ
อ๋อ
อ่าครับซึ่งใน phase เนี้ยใน phase ถัดไปเนี่ยทางทางทางเราเองในฐานะที่เป็น support ทางด้านการวิเคราะห์ก็ต้องก้าวให้ทันนะครับเพราะตอนนี้
อืม
step step นี้กำลังอยู่ในในระหว่างการ เขาเรียกว่าศึกษา condition ในการวิเคราะห์อยู่นะครับครับ
ครับ ครับ นะฮะ อย่าง เซ็นทรัลแล็บ เองต้นน้ำเนี่ยก็ช่วยดูแลในเรื่องของตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการปลูกนะครับส่วนกลางน้ำเนี่ย
ครับ
เซ็นทรัลแล็บ ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างฮะ
คือกลางน้ำเนี่ยต้องในอีกสักระยะหนึ่งถ้าสมมุติว่าถ้ามันเป็นตามเอ่อเอ่อ ถ้ามันเป็นตามระยะเวลาที่ที่ที่มันที่มันควรจะเป็นอ่ะคือณตอนนี้มีการเพาะปลูกเนี่ยเพาะปลูกเริ่มต้นการเพาะปลูกเนี่ยเราก็ให้ดูเรื่องของ
ครับ
ดินน้ำหรือว่าปัจจัยการผลิตที่เริ่มต้นของมันนะครับรวมถึงเมล็ดพันธุ์ว่า
อืม อืม
เป็นไปตามข้อกำหนดไหมอันนี้คือต้นน้ำนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นกลางน้ำของมันก็คือในเรื่องของ
ครับ
product ผลผลิตที่ที่ได้จากการเก็บเกี่ยววัตถุดิบที่เราเพิ่งเอ่อเก็บเกี่ยวกัญชาให้เราเพิ่งปลูกไปเนี่ย ครับถ้าในใน ในกลางน้ำก็คือจะมีการเก็บเกี่ยวพอทันทีที่มีการเก็บเกี่ยวปั๊บเนี่ย มันจะมีเวลาจะเอาไป ขายหรือเอาไปส่งให้กับผู้รับซื้อที่ตกลงกันไว้เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องมีการควบคุมคุณภาพก็ต้องดูเรื่องของมีการปนเปื้อนของ สารตกค้างทางยาฆ่าแมลงอะไรไหมนะครับ อยู่ในเกณฑ์กำหนดไหมสองมีปริมาณ ที เอช ซี ซี บี ดี ซี บี เอ็น หรือว่าเทอร์ปีนอะไรตรงตามข้อกำหนดไหมอันนี้คือแลบล้วนๆเลยในการเข้าไปตรวจสอบนะครับตรวจสอบถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
ในกลางน้ำตรงเนี้ยที่เป็นการเก็บเกี่ยวเนี่ยผลผลิตตรงเนี้ยเป็นไปตามข้อกำหนดหรือว่าผู้รับซื้อหรือว่าหน่วยงานที่รับหน่วยงานที่รับรับไม้ต่อไปเนี่ย ถ้าเป็นไปตามถ้าถ้าคุณสมบัติเป็นไปตามนั้นเนี่ยเป็นไปตามข้อตกลงก็จะเข้าสู่อีก
อืม
step หนึ่งก็คือ กระบวนการปลายน้ำก็คือเขาจะเอาต้องเอา วัตถุดิบที่ได้เนี่ยที่ได้จากการเก็บเกี่ยวเอาไปแปรรูปเป็นยาสมุนไพรเป็นเครื่องสำอางหรือว่าไปเป็น
ครับ
อาจจะพัฒนาไปจนถึงเป็นอาหารหรืออะไรก็
อืม
อันนี้คือเป็นทางปลายน้ำซึ่งพอมาถึงรูปแบบของอาหารก็ต้องใช้พรบอาหารเข้าไปจับต้องถ้าเป็นเครื่องสำอางก็ต้องใช้พรบหรือว่าหรือว่ามาตรฐานของเครื่องสำอางเข้าไปจับนะครับซึ่งพอมันเป็นยิ่งยิ่งเป็นปลายน้ำเนี่ยพอมันเป็นเครื่องสำอางเป็นอาหารเนี่ยทางแลบยิ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งคือต้องเข้าไปตรวจสอบว่ามันมันอยู่ในเป็นถ้าเป็นอาหารก็เป็นอาหารปลอดภัยไหมถ้าเครื่องสำอางก็
อืม ครับ อืม อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยครับก็เท่ากับว่าครบทั้งสามกระบวนการเลยครับ
ครับๆอา นะ อย่างวัน วันก่อนที่ผมไปเจอ ผอ. ที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นะฮะ ก็มีผู้ประกอบการมาออกบูธกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกมั่ง
ครับ
เป็นขนมมั่งนะฮะเป็นยารักษาโรค
ใช่ ใช่
เป็นเครื่องสำอาง ก็
ครับ
ก็เริ่มต้นที่จะเริ่มเอากัญชาเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนผสม แต่ว่า
ใช่
อาจจะเป็น เป็น เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด คือต้องใส่เท่าไร
ครับ
ใส่เท่าไร ใส่เท่าไร
ครับ ครับ
อา แต่เหมือนตอนนี้อาหารน่าจะเริ่มได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับเป็น
ผอ. เพราะว่าเครื่องสำอางน่าจะรออีกสัก สักระยะหนึ่ง
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วในอาหารเนี่ยเอ่อในอาหารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ากรณีที่อย่างวันนั้นที่ไปดูงานไม่ว่าจะเป็นที่ทางงานที่จัดที่เชียงใหม่เองหรือว่าทางที่สาธารณสุขที่ไปวันนั้นเนี่ย
ครับ
คือเขาก็จะใช้เอ่อเนื่องจากว่าทางกฎหมายอนุญาตให้ใช้ทุกส่วนใบของลำต้นยกเว้นช่อดอกกับเมล็ดเนาะอ่าก็คืออย่างกรณีวันนั้นที่เราเห็นชัดที่สุดคือเขาใช้ใบนะครับใบใบใบกัญชาในการในการไปประกอบอาหารแต่ทีเนี้ยตัวเท่าที่ในงานในงานของการวิเคราะห์เองเนี่ยทางทางนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิเคราะห์มันจะรู้เองมันจะรู้ดีว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่าง
อืม อืม ใช่
ที เอช ซี เนี่ยในธรรมชาติถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็นใบของมันเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของฟอร์มเขาเรียกว่าโครงสร้างมันจะมีหลายโครงสร้าง
อืม ครับ
โครงสร้าง ที เอช ซี เดี่ยวๆที่ที่เราที่ที่ที่เราที่มันออกฤทธิ์อะ ที เอชซีเดี่ยวๆกับอีกอันหนึ่ง
อืม
ที เอช ซี ที่มันไปฟอร์มกับสารตัวอื่นที่อย่างอย่างกรณีอย่างในรูปของกรดอย่างเงี้ยถ้าไปอยู่ในถ้าเราถ้าเราถ้าเราเคี้ยวใบสดๆสมมตินะเราเคี้ยวใบสดๆเนี่ยมันจะรับ
ครับ ครับ
ที เอช ซี ได้นะครับและทำให้ออกฤทธิ์เฉพาะ
อืม
ที เอช ซี แต่เวลาเราเอาใบมันไปผ่านความร้อนเนี่ย
อืม
เช่นเอาไปปิ้งย่างเอาไปทอดเอาไปอบประมาณเนี้ยมันจะมีสาร ที เอช ซี ในฟอร์มอื่นอย่างเช่น ที เอช ซีเอ
อ๋อ
แล้วมันจะ convert ตัวมันเองกลายเป็น ที เอช ซี ทำให้จากเดิมเอ่ออาจจะไม่มึนเมาแต่ถ้าเกิดว่าผ่านความร้อนนานๆหรือผ่านกระบวนการที่มันไม่เหมาะสมปั๊บมันจะทำให้ปริมาณ
อ๋อ อ๋อ
ที เอช ซี เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังยังไม่มีใครฟันธงว่าวันหนึ่งจะต้องกินกี่ใบอย่างที่อย่างที่เราเห็นมาบางทีก็ให้เกินให้ไม่เกินวันละสองใบต่อวันหรือว่ามื้อไม่เกินสองใบนะจริงๆก็ยังไม่ยังไม่มีการยังไม่ยังไม่มีการ
อ๋อ
ศึกษากันว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าผ่านความร้อนอุณหภูมิเท่านี้นานเท่านี้
ครับ
ที เอช ซี ฟอร์มอื่นมันจะกลับมาเป็น ที เอช ซี เฉยๆที่มันออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเนี่ยมากน้อยยังไงนะครับคง
อ๋อ อ๋ อ ๆ ๆ
คงต้องคงต้องมีการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมอีกก็เลยสังเกตเห็นว่าก็ยังไม่มีสูตรไหนที่เป็นสูตรสำเร็จว่าอนุญาตให้ใช้คือตอนนี้อนุญาตให้ใช้ในระดับที่ปลอดภัยแต่ไม่มีใครบอกได้ว่ากี่ใบ
ปริมาณ อืม
ปริมาณเท่าไหร่นะครับอย่างนั้นครับ
อืมๆ ๆ อันนี้เราพูดถึงในกรณีอาหารนะครับที่ใส่เป็นใบ
ครับ
แต่ในกรณีเครื่องดื่มล่ะครับ
ครับ ครับ
ผอ.
เครื่องดื่มเนี่ยปกติถ้าเป็นกรณีถ้าเป็นอย่างภาคอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ในรูปของสารสกัดมาแล้วซึ่งถ้าสารสกัดมาแล้วความคงตัวของเอ่อมันเวลาเขาจะเอาไปใช้ผสมเนี่ยเขาจะต้องทดสอบก่อนว่า
อืม
สารสกัดที่จะเอาไปเติมลงไปเนี่ยมันจะมีปริมาณ ที เอช ซี เท่าไหร่ มีซี
ครับ
บี ดี เท่าไหร่มีหรือว่ามี ที เอช ซี ฟอร์มอื่นเท่าไหร่เขาจะมันจะเป็นมันสามารถ เอ่อพอมันรู้ปริมาณแน่นอนอะเวลาชั่งตวงวัดมันก็เป็นไปตามนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางในทางถ้าเป็นเครื่องเป็นทางเครื่องดื่มเป็นทางเครื่องสำอางเนี่ยน่าจะมีความปลอดภัยอยู่นะครับน่าจะมีความปลอดภัยอยู่เพราะมันไม่มีการเปลี่ยนฟอร์มไปแล้วแต่ในกรณีการไปประกอบอาหารเนี่ย
อือ ๆ อาๆอืม ควบคุมยาก
บอกยากควบคุมยากครับครับ
อืม ๆ ทีนี้ผู้ประกอบการที่สนใจก็ไม่สามารถที่ใครจะไปซื้อแล้วเอามา เอามาผสมได้เอง มันต้องมีกระบวนการอะไรไหมครับที่ถูกกฎหมาย?
คือตอนนี้กระบวนการที่ถูกกฎหมายก็คือถ้าสมมติจะไปประกอบประกอบอาหารหรือว่าหรือว่าเอาไปปรุงเป็นอาหารเพื่อจำหน่ายหรือประมาณเนี้ยก็ยังต้องมีการขออนุญาตอยู่นะครับตอนนี้นะครับต้องมีการผ่านการขออนุญาตจากสาธารณสุขของในพื้นที่นั้นๆก่อนถึงจะเอาไปถ้าได้รับการอนุญาตแล้วถึงจะไปดำเนินการได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าจะมา
อืม อืม ๆ ไปซื้อมา ไปหาซื้อมาแล้วมาทำเองไม่ได้
เอ่อไปไปเอาครับไปเด็ดมาแล้วไม่รู้ที่ไปที่มาอย่างนี้ก็ยังไม่ได้นะครับยังยัง
มันไม่เหมือนผักชีเนาะ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับคือเหมือนจะเหมือนจะปลดล็อกเสรีแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรอยู่ถ้าถ้าจะให้มันถูกต้องอะนะก็ยังให้ถูกต้องมากอยู่ก็
เออ อืม เพราะว่ามัน มัน มัน มันก็คือคำว่ากัญชา มัน มันยังมีส่วนที่มันมันต้องป้องกันแล้วควบคุม
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม แต่มันไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายใช่ไหมครับ?
เพราะมัน คือจริงๆแล้วอืมถ้าถ้ามันไม่เป็นข่าวช่วงนี้เขาก็มาเขาก็ใช้ประกอบอาหารกันมานานมากแล้วนะนั่นตั้งแต่ในตั้งแต่ในอดีตมาแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่เผยแพร่มันไม่ถูกเปิดเผยมาแค่นั้นเองครับจริงๆเราถามว่าอันตรายไหมอืมสำหรับบ้านเรามันคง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 ไม่เป็นอันตรายนะครับยกเว้น
อืม อืม ๆ ครับ
ยกเว้นเอาไปใส่ในอาหารที่เอ่อที่เราไม่รู้กระบวนการการเปลี่ยนแปลงของมันนะอย่างเช่นอย่างปัจจุบันนี้ถ้าอย่างที่เราทราบกันมาอย่างบ้านเราเนี่ยชอบเอาไปใส่แกงเอาไปใส่แม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวเองที่เราเคยได้ยินมาเราเราต้องยอมรับในส่วนนี้ว่ามันมีอาจจะมีการใช้อยู่ถ้าเป็นกระบวนการต้มเป็นกระบวนการที่มันเป็นการต้มอะไรประมาณนี้อุณหภูมิมันก็จะไม่สูงมากนักแต่ถ้าทันทีที่เอาไปทอดเอาไปอบเอาไปผสม
อ๋อ ครับ อืม อืม อืม
เครื่องปรุงบางอย่างที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสารออกฤทธิ์เนี่ยเออไอตัวเนี้ยไอตัวนี้น่าเป็นห่วงตรงนี้มากกว่านะครับครับ
ครับ อ๋อ ทีนี้กลับมาที่ตัวของ Central Lab เองเนี่ยนะครับ
ครับครับ
อ่า หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก หรือบางคนอาจจะรู้จักบ้างแล้ว
ครับ
แต่อาจจะยังไม่ได้รู้ลึกนะครับ Central Lab เนี่ยให้บริการอะไรบ้างกับผู้ประกอบการครับ
ครับ ครับคือเซ็นทรัลแล็บเนี่ย เดิมทีเนี่ยถูกก่อตั้งเพื่อให้ดูแลเรื่องการ สินค้าเรื่องของนำเข้าสิ่งและการส่งออกโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการก่อตั้งมาอายุประมาณย่างเข้าปีที่สิบเจ็ด
ครับ
สิบ สิบเจ็ดปีย่างเข้าปีที่สิบเจ็ดนะครับก็
อืม
ก็ตอนนี้ก็เกือบจะครบวงจรละตั้งแต่ ต้นต้นต้นน้ำเลยต้นทางเลยก็ดูเรื่องของ พวกปัจจัยการผลิตนะครับเรื่องของ จี เอ พี นะครับ จี เอ็ม พี เอ่อ เอส เอ ซี ซี พี อันนี้จะเป็นส่วนงานอีกส่วนงานหนึ่งที่ให้การเอ่อที่ให้บริการอยู่นะครับสองก็คืองานหลักของเซ็นทรัลแล็บเองเลยก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ทีนี้เมื่อก่อนวิเคราะห์ทางด้านเรื่องอาหารเรื่องอาหารแต่ปัจจุบันเนี้ยก็
ครับ ครับ
แตกแขนงไปมากมายแม้กระทั่งเป็นเอ่อ
พยายามให้ครบวงจร
ใช่ครับตั้งแต่ อาหารน้ำน้ำดื่มน้ำทิ้งครบวงจรครบวงจรในการผลิตรวมไปถึงขนาดเป็นบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยครับทาง
อืม
แลบเราก็ให้มีมีบริการตรวจสอบมาตรฐานด้วยนะครับพวกยาฆ่าแมลงตกค้างในอาหารอะไรพวกนี้ไปถึง
อืม
เครื่องสำอางนะครับปัจจุบันนี้ก็ให้บริการตรวจสอบอยู่นะครับครับรวมถึง
อืม
ให้มีหน่วยงานมีมีส่วนงานที่ให้คำปรึกษาทางด้านระบบควบคุมคุณภาพระบบมาตรฐานของโรงงานหรือว่า องค์กรต่างๆนะครับก็ก็ให้การก็ให้การ ให้บริการอยู่ทั้งหมดนะครับครับ
อา แล้วผู้ประกอบการเอาสิ่งที่เข้าไปตรวจสอบกับ Central Lab เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างครับ
คือปกติแล้วอ่ะเนื่องจากว่า แลบส่วนใหญ่นะครับถ้า ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับถ้าสมมติว่าผู้ประกอบการผลิตสินค้าขึ้นมาหรือว่า ผลิตสินค้าที่โดยเฉพาะเกี่ยวข้องการบริโภคขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม
เอ่อมันจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบว่ามันมีมาตรฐานเป็นไปตามกฎหมายหรือว่ามาตรฐานกำหนดไหมเนี่ยครับนี่ที่ที่เป็นลูกค้ากลุ่มหลักของเรานะครับ
ครับ อืม
เอ่ออีกกรณีหนึ่งก็คือ เอาไว้วิเคราะห์กระบวนการผลิตก็คือสมมติว่ามีคะแนนกระบวนการผลิตเขาก็อยากจะรู้ว่ากระบวนการผลิตนี้กระบวนการผลิตที่หนึ่งไป step ที่สองมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเขาก็จะเอามาก็จะ
ครับ
sampling ตัวตัวอย่างมาวิเคราะห์เป็น step step อย่างนี้ไปก็เอาไปใช้ประโยชน์ในใน ในอะไรนะในในในกระบวนการผลิตได้นะครับรวมไปถึงการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าสมมุติว่าในกระบวนการผลิตมีการปล่อยมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมอะไรไหมก็ต้องเอาตัวอย่างมลพิษนั้นมาตรวจสอบด้วยได้ครับครับ
อืม ครับ อืม อย่างงี้เนี่ย เอ่อ ถ้าผู้ประกอบการสนใจทั่วประเทศสามารถที่จะไป ไปใช้บริการ Central Lab ได้ที่ไหนบ้างครับ
คือเซ็นทรัลแล็บเอ่อจะมีอยู่ทั้งหมดหกสาขาทั่วประเทศนะครับ
ครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศก็จะมีที่กรุงเทพสำนักงานใหญ่เนี่ยนะครับก็ตั้งอยู่ในบริเวณมมหาลัยเกษตรนะครับที่บางเขนนะครับอันนี้จะเป็น
ม. เกษตรครับ
แลบใหญ่ของเรานะครับเพราะว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนี่ปริมาณเยอะเพื่อรองรับ กลุ่มลูกค้าในโซนภาคกลางหรือกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าบริเวณนั้นจะมีผู้ประกอบการเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
capacity ในการรับตัวอย่างก็จะสูงแล้วก็มีบริการวิเคราะห์ทดสอบ เป็นหลักมากมายมากมากที่สุดละใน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 กรุงเทพนะครับในตัวของหกสาขาเองสาขาที่สองก็จะเป็นบริเวณภาคตะวันตกก็จะเป็นของสมุทรสาครสมุทรสาครก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าทางด้านเกษตรที่เป็นประมงนะครับ
อืม อืม ครับ
อ่าแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะเป็นอยู่ที่ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราก็ดูแลเรื่องอ่าผลไม้ทางจันทบุรีแล้วก็ สินค้าประมงด้วยนะครับ ภาคใต้เราก็อยู่ที่สงขลาสงขลาก็จะดูแลเรื่อง สินค้าทางเกษตรในภาคใต้แล้วก็ประมงทางด้านภาคใต้นะครับที่สงขลา
ครับ
ภาคอีสานเองภาคอีสานเองก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ
ขอนขอนแก่นก็เยื้องๆกับมขอนแก่นนะครับอยู่อยู่อยู่ในโซนกลางเมืองเลยนะครับก็ดูแลสินค้าทั่วไปต้อง
ครับ อืม
เอส เอ็ม อี ก็จะเยอะหน่อยทางขอนแก่นนะครับแล้วก็โซนโซนทางภาคเหนือก็คืออยู่ที่เชียงใหม่เชียงใหม่ก็จะดูแลเรื่องสินค้าทาง
อืม อืม
เกษตรผักผลไม้ในพื้นที่นะครับรวมถึงงาน
ครับ
research งาน research งานวิจัยต่างๆจะอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
อืม ๆ ผู้ประกอบการที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้เลย
ครับ
หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ
ครับ
Central Lab ก็ได้นะครับ
ใช่ครับครับ
ก็จะมีข้อมูลอยู่
ครับเข้าไปที่เว็บไซต์เลยก็ได้เว็บไซต์ ของเซ็นทรัลแล็บก็สามารถ search เข้าไปใน Google นี้ก็ได้ครับแล้วก็สามารถลิงก์ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ไหนก็สามารถสอบถามได้ในพื้นที่ได้เลยนะครับส่งตัวอย่างได้ได้
อืม
ทุกที่
อา
แล้ว ไม่ว่าจะอยากจะวิเคราะห์ทางทางที่ตัวแลบอยู่ รายการวิเคราะห์อยู่ที่เชียงใหม่แต่สามารถส่งที่กรุงเทพได้ส่งที่สงขลาได้มันยังมีการ transport หรือว่าโลจิสติกของเราอะก็สามารถส่งผ่านมาที่แลบที่วิเคราะห์นั้นๆได้นะครับอืมครับ
อ๋อ เดี๋ยว พ เราอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น เดี๋ยวทาง แล็บเขาจะส่งกันเอง
ใช่
เชื่อมโยงกันเอง
ถูกต้องถูกต้องครับครับครับ
อ๋อ เราไม่ใช่แบบว่า
ครับ
เฮ้ย ต้องไปที่กรุงเทพนะ ไปเองนะ ไม่ใช่
ครับครับ
เดี๋ยวส่งให้เป็นเครือข่าย
ใช่ครับเป็นเครือข่ายภายใต้ทั้งหกสาขาเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ระบบมาตรฐานนั่นเดียวกันคือมาตรฐานระดับสากลก็คือ
อืม
ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้านะครับเป็นมาตรฐานระดับสากลระดับโลกเลยครับครับ
อือๆ อืม ๆ ๆ ฉะนั้นการทำธุรกิจในปัจจุบันสิ่งที่สำคัญที่สุด